สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบัคคาเกมมิ่งขอบตาดำนะครับ เสียงอาจจะแหบไปหน่อยนะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องระบบในตระกูลนะครับสำหรับคนที่อยากรู้เรื่อง เพราะเดี๋ยวคลิปวันที่2ที่3อาจจะโผล่อาทิตย์หน้าก็อีกประมาณ2วันเพราะต้องรอ reset ระบบตระกูลมีอะไรบ้าง ก็สามารถจะเป็นบริหารภายในตระกูลแล้วส่งคนไปทำโน่นทำนี่ อย่าง อธิบายหน้านี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คือเป็นภาพรวมนะครับว่าอันไหนคืออะไร อันนี้คือร้านอาหาร ทำเหล้าเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็บ้านพักคนงาน อันนี้ไม่เชิงบ้านพักอะมันส่งคนไปพักร้อน ถ้าบ้านพักมันจะอีกที่หนึ่ง อันนี้ทำฟาร์ม ผมได้2แปลงละ ระดับ4ระดับ2กับระดับ4นะครับทำแปลง กด X เก็บไม่ได้เลย อันนี้ส่งคนไปหาวัตถุดิบ ต้อง skill ตรง ไม่งั้นมันจะ หาไม่ได้นะครับ อย่างคนนี้ก็ต้องมี skill ตกปลานะ ถึงจะหาได้ skill อันนี้ต้อง skill ล่าเนื้อ เอาอันนี้คือเนื้อ แร่ต้องมี skill ขุดแร่นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า skill ไหน skill ไหนคืออะไร แล้วก็ตัดไม้ จะมีผลไม้ด้วยแหละ แล้วก็ตัดไม้ ของพวกนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า เราเก็บตาม map ไม่นับ ต้องส่งคนไปหา ไม่ก็ทำฟาร์มเองถึงจะมี ถึงจะมาทำเป็นพวก วัตถุดิบพวกนี้ได้ เนี่ย พวกเนี้ย ไม่งั้น อาจจะเสียเวลาใช้เสียเวลานิดนึงช่วงแรก เพราะว่ามันทำได้น้อยอ่ะ เดี๋ยวพอหลังๆทำได้เยอะแล้วส่งคนได้เยอะ มันก็จะเริ่มไวขึ้น เพราะเวลาส่งคนไปหาแล้วมันจะได้ ประมาณ100ชิ้นต่อชั่วโมง แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่า on ในเกมอะนะ เพราะ ไอ้แร่เนี้ย แร่เนี้ย ส่งไปหาแต่เช้าแล้ว เอ้ยแร่นี้ดิ เพิ่งกลับมาตอนเย็นมันยังเพิ่งได้100ชิ้นเองอะผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใช่1ชั่วโมง100ชิ้นต่อชั่วโมงไหมไม่ใช่ต่อวันใช่ไหม โอเคครับ ต่อมาอันนี้คือแต้ม point นะครับ 1,798 นี่คือ point ที่เรา ได้จากการ ประดับหรือสร้างของ สร้างตระกูลพวกสร้างบ้านสร้างร้านอาหารแล้วก็ประดับตามฉากพวกนี้เนี่ยอย่างร้านอาหารนี่ก็นับ ประดับพวกนี้ก็นับ ยิ่งสร้างเยอะก็ยิ่งได้ point เยอะนะครับ นี่น้องเป็ดมาทำ โอ้ยพ่อครัวเป็นเป็ดด้วย เป็นไงล่ะ <laughs> ส่งพ่อครัวทำเป็ด อันนี้พนักงานเสิร์ฟผม นี่ครับน้องแมว มาเป็นคนบริการลูกค้านะครับ ไอเด็กคนนี้อู้ไว้ ใส่ลูกค้ากำลังกินข้าวอยู่ก็เลยมานั่งอู้ อธิบายหน้านี้ต่อเลยแล้วกัน อันนี้ไว้ซื้อของใส่ตัวนะครับ อย่างอวตาร ผมชอบกดเลย อวตาร ชุด หมวก อันนี้หมวกนะ แต่ผมใส่มันเลยไม่โชว์ มันจะอยู่บนหัวเราเนี่ยแหละ นกตัวเนี้ย อันนี้น่าจะประดับ ไม่แน่ใจว่าข้างหลังฉากเราอวตารเราปะ หน้านี้จะเป็นของส่วนรวม อาหารจะซื้อได้ทั้งหมด 10 ชิ้นต่อสัปดาห์ หมดแล้วหมดเลย ต้องรอรีสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นบัตรชวน จะมีที่ไว้ชวนคนจะมี อันนี้ คัมภีร์สีแดง ปลาตัวนี้ ขนม อันนี้ไว้ชวนหมา สมมติจะเป็นหมา อันนี้ชวนเป็ด อันนี้ชวนแมว แล้วก็จะมีบัตรทอง ได้2เล่มต่ออาทิตย์ ตอนเริ่มระดับ3ครั้งแรก คุณจะได้ เฮ้ย ระดับ3ครั้งแรก คุณจะได้ ชวนคนคนหนึ่ง แต่เธอปลดระดับ เพื่อจะปลดคนอีกอะ มันจะต้องรอวันที่3อ๋อ ไม่ใช่ดิ ปลดระดับ3เพื่อทำเฟสวันที่2เขาจะสอนวิธีชวนคนให้ แต่ผมจะสอนอีกตัวอีกทีหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็ประดับ ของภายใน ร้านอะ อย่างนี้ก็ร้านค้า โต๊ะอาหารใช่ไหมครับ อันนี้เครื่องทำครัว เครื่องปั้นดินเผา โรงเหล้าระดับ1ระดับ2เขาบอกอยู่นะอันไหนระดับไหน ซึ่งต้องสร้างทั้ง2อันนะ อัปเกรดหลังๆ อัปเกรดขั้น4ไป5ต้องใช้โรงเหล้าระดับ2อันนี้เตรียมไว้ให้คนงานพัก โต๊ะสำหรับพักมั้ง แล้วก็หมากรุกไว้เล่นให้คนงานเล่น อันนี้คือที่ประดับตกแต่งภายในตระกูล โคมไฟพวกเนี้ยป้าย อย่างเนี้ยป้าย พวกนี้คือของประดับตกแต่งนะครับ เพื่อเอามาเพิ่ม point ยิ่งสร้างเยอะก็ยิ่งได้เยอะ อยู่ที่ว่าคุณขยันแค่ไหน คุณต้องดูตรงนี้นะเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ว่าตอนนี้เราสร้างได้เท่าไหร่ ยิ่งอัปเกรดเยอะ ยิ่งสร้างได้เยอะ สูงสุดที่เวล10 300 ชิ้น แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอก กว่าคุณจะได้ครบก็อีกนานอะเป็นเดือนแล้วครับ ปลดล็อกระดับ10ใช้เวลา 75 วัน เนี่ย 60 วัน 75 วัน ไม่ใช่นี่หว่าน่าจะอันนี้น่าจะเวล75แล้วไม่ใช่สลับ15ละ แต่ว่าใช้เวลาเดือนหนึ่งแหละ อย่างน้อยเอ้ย2 เดือน2 เดือนพูดผิด2 เดือน2 เดือน อันนี้ก็ต้องปลดล็อกระดับ9ก่อนมั้ง ต่อมา หน้าสุดท้ายอันนี้เป็นร้านค้า พูดร้านค้าได้ไหม มันเหมือนเป็น ร้านก็คือร้านแหละเพราะมันจะมีระดับของมันอะของแต่ละที่อะ เพียงแต่บางทีดูรูปนี้ไม่ค่อยอันนี้บ้านพักแบบพักร้อนเลยนะ ไม่แน่ใจวันไหนร้านอาหารผมจำไม่ได้ละแต่มันจะมีสร้างแต่ละที่กันอะ บ้านแต่ละหลังมันไม่ใช่ว่าสร้างได้ทุกที่นะ บ้านบางอันบังคับสร้างในพื้นที่ของมันเองนะครับ เพราะงั้นเวลากดสร้างมันจะวาร์ปไปให้ ว่า วาร์ปไปตรงที่มันสร้างได้ อันนี้ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ผมยังไม่ได้ใช้เลย ก็เลยไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ นี่อวตารเรา หน้านี้จะเป็นคนงาน ก็ วิธีดูความสามารถก็ อันนี้ก่อนแล้วกัน หน้านี้กดเครื่องหมายบวก ตอนนี้คนงาน 19/20 นะครับ ตอนเลเวล3 จะชวนได้15คนเลเวล4ชวนได้20เพิ่มมา5วิธีชวนก็ดูกดที่รูปเลย นี่ ก็คือดูว่าจะชวนใคร อย่างอันนี้ต้องใช้หนังสือแดงใช่ไหมก็ซื้อมา แล้วก็ปุ๊บ นี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็เราก็ไป วาร์ปไป แล้วก็ชวน ขอวิ่งธรรมดานะเมื่อกี้เพิ่งติดค่าหัวมาครับ วิ่งเพลินไปหน่อยทำลายข้าวของชาวบ้าน ดีว่าแก้ต่างได้ นี่ คนนี้ใช่ไหมกด วิธีความสั่งชวนจะเป็นตัว4ตัวอย่างตามในเนี้ย ก็คุยบางคนจะคุย แล้วก็กดปุ๊บ นี่คือได้คนมาละ นี่ ความสามารถเขาคืออะไร เครื่องปั้นดินเผา ก็เป็นรูปนี้ ผมเอาวิชาก่อนแล้วกัน ไหนๆก็มาละ วิธีดูว่า ตอนชวนอ่ะมันไม่รู้ว่าใครมีความสามารถอะไรต้องชวนก่อนคือนี่คือข้อเสียของระบบนี้เลย จริงๆผมอยากให้เขา มีโชว์ไว้ก่อน ไม่ก็ใบ้ๆก็ได้ มันจะได้ดูง่ายๆว่าใครอะไรเผื่อเราต้องการไงอันนี้ก็ชวนมั่วก็ต้องมาดูความสามารถที่หลัง อย่างของน้องตาบอดทองผมนะครับ skill ทุ่มหมีจะเป็น skill หาปลา ก็ดูหน้านี้ก็ได้ อันนี้ส่วนมากจะเป็นสายหลักของตัวละครเรานะ ซึ่งสามารถเพิ่มได้โดยการใช้หนังสือนี้นะครับ แต่ว่าจะใช้เยอะขึ้นนะ เพราะงั้นตอนเรียน คิดที่ดีก่อน เพราะที่หนึ่งมันได้16เล่ม16หรือ18นี่แหละ ได้จากการทำเฟสวันอะ น่าจะวันละ9เล่ม 2วันก็18ใช่ไหม อาทิตย์ละ2ก็เท่ากับวันอาทิตย์หนึ่งก็ได้18เล่ม นี่หาปลา อันนี้ล่าสัตว์ไม่มี skill มีแค่ ความชำนาญเฉย เฮ้ยน้องไม่โชว์เลยนี่หว่าเดี๋ยวใช่ละ ต้องตัวธรรมดาแล้วงั้น อันนี้คุณแร่นะครับ จะเป็น skill ประมูลอยู่ไรจริงๆดูหน้านี้ก็ได้ ดูหน้านี้ก็รู้แล้วว่าเป็น ความสามารถอะไรให้หาอาชีพอะไรถ้าคนดูเป็นอ่ะ โอเคคุณแร่ ฝ่ามืออยู่ไร หาปลาทุ่งหมี ล่าสัตว์จะเป็น skill สุดยอดของเรา skill มังกร กลาย skill ล่าสัตว์เฉยเลย ตัดไม้จะเป็น skill สิงโตคำราม เครื่องปั้นดินเผาจะเป็นพ่นไฟ ทำข้าวไม่มี skill มีแค่ความชำนาญของทักษะ ก็ดีหน่อย ทำอาหาร จะเป็น skill เป็ดคำรามอะ skill slow บอสมอน slow ชากอะไรอะกลายเป็น skill ทำอาหาร แล้วก็อันสุดท้ายมีแค่ความชำนาญคือบริการลูกค้านะครับ ทีนี้จะดูว่าเราส่งใครไปทำอะไรบ้างก็คืออย่างอันนี้หาปลา อันนี้คุณแร่ ตัดไม้ทำเครื่องปั้นดินเผาทำอาหารนะครับสัญลักษณ์รูปปลาในรูปเนี้ย อันนี้บริการส่วนในพวกนี้คือพักร้อนผมส่งคนไปพักร้อนอยู่เพื่อฟื้น เดี๋ยวจะ ยกเลิกพวกนี้ละเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องให้เขาพักผ่อนบ้าง อันนี้แล้ว อันนี้ก็บอกแล้ว อันนี้ ผมแนะนำว่าพยายามดูว่าเราใช้อะไรนะสมมติที่จำเป็นใช้เยอะๆจริงก็จะเป็น พวกเนี้ยพื้นฐานจะมีสีอันนี้เลย จะมีขมิ้นที่ได้ตอนหลังมั้ง แต่ขมิ้น มันจะมีตามสำเร็จตอน3ไป4มันจะได้มา100 กว่าชิ้นมั้ง อาจจะช่วยได้นิดนึงแต่เราควรปลูกไว้ด้วยนะ ก็เวลา ตอนเข้ามาถึงก็กดรูปเฟืองเนี่ย ไม่งั้นกดเครื่องหมายบวกก็ได้แต่ผมมันกดทำงานไปแล้วไง ก็กด มีตัวอย่างนี่หว่ามีแต่มีตัวอย่าง ก็กดนี้ใช่ไหมครับก็ใส่วัตถุดิบพร้อมครบเราทำได้กด backbar มันก็จะนับถอยหลัง หน้านี้เป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับ ใช้เวลา5 ชั่วโมงส่วนมากอ่ะ ก็คือมาจากการทำอาหารนี่แหละ แต่ถ้าทำไม่ทันจริงก็ซื้อได้ เนี่ยซื้อจากนานเนี่ยแต่10ได้แค่10 ชิ้นต่ออาทิตย์นะ เพราะงั้นระวังด้วย อันนี้ทำเหล้า ส่วนมากจะมาจากปั้นดินเผาครับอันเนี้ยเห็นไหม เนี่ยก็คนส่งคนไปปั้น อีก11 นาทีก็จะได้ละอันนี้ ส่วนเครื่องปั้นดินเผาส่วนมากจะเป็นแร่ก็คือแนะนำว่ามาถึงให้ส่งคนหาแร่นี้ก่อนเลยเพราะว่าต้องใช้อันนี้อยู่ละ อันนี้คือได้ต้องทำอันนี้ เนี่ยดูตรงได้ว่าไหนใช้อะไร อ๋อพวกนี้นี่หว่า ก็มาถึงระดับปลดแรกๆก็ใช้2นี้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาปลดทีหลัง ค่อยมาทำทีหลังมันยังไม่ได้ใช้อ่ะส่วนมากคือใช้อันเนี้ยหลักๆก็จะมีแร่ก็จะมีท่อนฟืนกับ ถ่าน มีอันนี้เป็นแร่ฟ้าละ ตอนนี้ปลดระดับ4มั้งถึงจะทำได้ถึงจะไปหาได้ กับ ทำคราฟได้ ก็คือทำอันนี้เสร็จใช่ไหมก็จะมาเป็นอันนี้เหล้า ก็ดูว่าใช้อะไร นี่ ของผมอันนี้ได้จากคราฟนะที่ขาดผมขาดเนี่ยแต่ว่าจะมีเครื่องปั้นดินเผาอย่างน้อย1 อัน สมมติก็มาจากคราฟมาจากฟาร์มกับเครื่องปั้นดินเผาละ นี้ใช่ไหมก็กด ปุ๊บ ก็เสร็จละ ก็รอเวลาไป ใส่คนใส่ดูสเปียงแล้วก็ใส่คน อันนี้ส่งคนไปพักร้อน ต้องปลดระดับ5ก่อนอะไม่รู้2 3อันนี้คืออันไหน แต่นี้คือหมากรุกกับอันนี้ ทีนี้คนงานถ้า ก็สมมติตอนใส่หน้าเนี้ย ไม่ใช่ ใส่ มีว่างๆไหมมีว่าง ตอนตรงใส่หน้าเนี้ยถ้าขึ้นแดงนะครับ เนี่ยตัวทรงนี้ขึ้นแดงแสดงว่าเตียงไม่พอนะ ให้คุณวาร์ปมันตรงนี้ นี่บ้านพักตรงนี้ จะมีเตียงให้คนงาน ช่วงแรกอาจจะใช้บ้านนี้ก่อน ก็มาถึงก็ซื้อเตียงเพิ่มแล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้คนงานผมไปหมดละไปทำงานหมดละ เพราะว่าเวลาเขาเลิกงานคนงานจะมานอนตรงนี้กัน ก็จะมีหมาคอยเห่าตัวหนึ่งด้วย <laughs> ไปทำงานกันหมดละ ก็ตอนแรกมันจะมีแค่4เตียงเนี่ย เพราะงั้นมันจะส่งคนไปทำงานได้4คน ก็ถ้าจะส่งเพิ่มก็ต้องสร้างเตียงเพิ่ม แล้วก็จะมีพอปลดระดับ4จะมีบ้านพักร้อนออกมาอีก เพียงแต่บ้านพักร้อน เลือกให้ดีนะว่าจะสร้างตรงไหนมันสร้างตรงไหนก็ได้แต่เลือกให้ดีครับเพราะว่า บางทีสร้างไปมันจะดูตลกตลกหน่อยหนึ่งคือ สร้างรอบแรกอาจจะมองจากมุมเบิร์นมุมมองบอสวิวใช่ไหม คือกดสร้างไปก่อนก็ได้ทีหนึ่งเลือกได้ที่แล้วใช่ไหมกดสร้างก่อนแล้วก็กด ตัว R แล้วก็ทำลายทิ้ง คนงานไปพักแล้วเหรอ มาอยู่นี่กัน อ๋อนี่มาเล่นหมากรุก ก็กดทำลายที่ออกที่เหลือนั่งคุยโอเคก็กดทำลายใช่ไหมกด R กด นี่ กดไปบาร์มันก็จะเป็นการทำลาย แล้วเราก็กดสร้างบ้านที่เราต้องการจะสร้างอีกทีหนึ่งเพื่อ มันจะกลายเป็นโหมดเนี้ยโหมดปกติที่เราสร้างกันนะ แล้วเราก็ดูว่าพื้นที่มันพอดีไหม งั้นมันจะตลกตรงที่ว่า ถ้าเป็นเนินนิดนึงนะ บ้านตรงนี้หลังคามันจะ บางที่อาจจะลอยแบบเนี้ย แล้วก็ ถ้าตรงนี้เป็นเนินมากก็จะมีดินเข้ามาอยู่ในบ้าน จะตลกตรงนั้น พยายามดูให้ดีนะครับ ทีนี้ทางฟาร์มมีอะไรบ้าง โอ้ยต้นไม้อะไรใหญ่โตเนี่ยอาจต้องย้ายที่ปะเนี่ย ไม่ใช่ต้นที่สร้างด้วยมั้งเนี่ย เก็บไม่ได้ใช่ไหม ยังเก็บไม่ได้ น่าจะสร้างทับที่ผมว่าน่าจะสร้างทับที่อ๋อไม่ใช่ต้นไม้ต้นนี้เนาะ ที่ผมจะใช้เอ้ยผมต้องใช้ ใส่ปุ๋ยเหรอไม่เอายังไม่ใส่ แต่เวลาดูไม่ออกอะดิ เวลาไม่ขึ้นโจ มันลามโดนบังเนี่ยมันอยู่ข้างล่างแล้วโดนบังเนี่ย ผมอย่างนี้มันจะเห็นปะ โอ้โหอันนี้ไม่เห็นเลย ข้อเสียเนี่ยคนเลื่อนไปข้างบน ต้องอะไรดี skill ที่ใช้โอเค จะมี4 skill คือ skill ทุ่งหมี ไว้ใช้หว่านเมล็ดนะครับเพราะเวลาเพอตอนคุณเข้าไปในแปลงแล้วกดอ่ะมันจะให้เลือกเมล็ด แนะนำว่าพยายามให้ซื้อเมล็ด เท่าจำนวนที่ต้องการปลูกอย่าซื้อเยอะมากไปเพราะบางทีอ่ะ คุณเลือกเมล็ดเสร็จปุ๊บถ้าคุณต้องการปลูกแค่4ใช่ไหม แล้วคุณมีอยู่ประมาณ10เมล็ดอ่ะคุณกดใช้ปุ๊บอ่ะบางทีมันหว่านครบ10เลยนะ ต่อให้คุณยืนห่างๆอ่ะ เหมือนเขาแก้แล้วมั้งเพราะตอนแรกมันใส่มั่วแต่ตอนนี้เขาใส่แบบ มีกี่เมล็ดใส่หมดเลยเพราะงั้นตอนหลังผมเลยแก้โดยการ หามา4เมล็ดแล้วก็กดไปมันจะมีแค่4ตรงนี้ อาจจะเป็นมุมอื่นก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยแค่4อ่ะ ก็คือมันจะไม่ปลูกมากกว่านั้นอ่ะ ก็ปลูกแนะนำว่าพยายามปลูกค้าครับอย่าปลูกแปลงเดียวหมด เพราะมันใช้เวลา14ชั่วโมงเพราะแปลงหนึ่งมันก็ปลูกนานอยู่อะอย่างขั้นต่ำอะ มันอาจจะมีบางอันใช้เวลา3ชั่วโมง4ชั่วโมง แต่ส่วนมากมันจะเป็น14ชั่วโมงอะ skill ต่อมา skill นี้พรวนดิน ไม้เท้าตีสุนัข มันจะใช้แค่ครั้งแรกตอนปลูก วางแปลง พื้นฟาร์มที่ฟาร์มเราเพราะใช้พรวนดิน หลังจากนั้นจะไม่ได้ใช้ละเพราะงั้นถ้าใครไม่ได้ใช้ skill นี้เป็นหลักก็ใช้พรวนดินปุ๊บ ออกไปเลย ไม่ได้ใช้ละ ส่วน skill เป่าขลุ่ยที่มาใหม่ จะเป็น skill รดน้ำ คือ ไปยืนตรงกลางแปลงอ่ะเดี๋ยวมันจะรดให้หมดเลย แล้วก็สิงโตคำรามใช้เก็บเกี่ยวนะครับ ใช้เวลาเกี่ยวเก็บเกี่ยวพวกเนี้ย ก็เวลายืนตรงเนี้ย เดี๋ยวอันนี้ง่ายมั้งน่าจะง่ายว่ะ สมมติผมยืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วใช้สิงโตคำรามมันจะเก็บประมาณเนี้ย อยู่ประมาณเนี้ย ไม่ต้องมานั่งเก็บศิลปแปลงให้เมื่อยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เขาอัพตอนแรกอะ ที่มาใหม่ๆอะเวลากดใช้วิชาพวกเนี้ยมันจะลดใช่ไหมแล้วก็หาวิธีเพิ่มยากต้องไปฟันมอน ตอนนี้เขาแก้โดยการ เหมือนมันจะฟื้นขึ้นมาเองมั้งในฟาร์มอะ แล้วก็กดใช้มันจะไม่เสียแล้วนะครับ อย่างนี้ลดน้ำนะ นี่ก็คือลดน้ำแต่ผมลดไว้แล้วไง มันก็เลยไม่มีผลละ เนี่ยมัน พอยไม่ลดนะครับ ก็ดี ดีกว่าตอนแรกโหตอนแรกคือใช้ปุ๊บผมต้องมานั่งลดทีละแปลงทีละแปลงทีละแปลง พอขี้เกียจไปนั่งฟันมันเสียเวลาเพิ่ม2เท่าเลย ตอนนี้ก็คือสบายละ อ๋อใช่เพิ่มปลดระดับ4แล้วอ่ะคุณไม่ต้องกลัวเรื่องไอ้นี่แล้วนะ เรื่อง ไม่พออ่ะ ฟางไม่พออ่ะเพราะว่ามันมีระบบย่อยของนะครับย่อยของที่เราทรัพยากรที่เราทำอ่ะ มาเป็นฟางอ่ะ ก็คือพอปลดระดับ4ปุ๊บมาตรงนี้เลยมันจะมีเฟสคุย2คนเนี้ย ปุ๊บอันแรกจะเป็น เอาเสบียงที่เราทำ มาแลกเป็นของพวกนี้ แต่อันที่2คือการย่อย สมมติผมมีอันนี้ สามารถจะย่อยได้2อันอ่ะไอ้2ชิ้นหนึ่งจะย่อยได้4ฟางเนี่ย สีข้าว ไม่ใช่ฟางเอาซื้อสีข้าว ก็เอาไว้ซื้อของสำหรับใครที่กลัวไม่พอพยายามทนให้จนถึงระดับปลดระดับ4ให้ได้ก่อน บริหารจนถึง ระดับ4ให้พอยต์มันพอให้ข้าวมันพอ เนี่ยข้าวเนี้ย เพราะช่วงแรกมันยังเราต้องมาได้มาจากเราจะได้มาจากอันนี้อย่างเดียว ความสำเร็จอันเนี้ยเดี๋ยวเขาปลดระดับ4แล้วก็โอเคไม่รีบละ เพราะเดี๋ยวเราก็มาย่อยตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่พอ เพราะบางอันเราน่าจะได้เยอะอยู่ครับ ของพวกนี้ต้องดูให้ดูนะมันใช้ระดับไหนนะครับอันนี้ระดับ2ระดับ3ระดับ4รู้สึกปลาสูงสุดระดับ10มั้ง ได้100ชิ้น แต่บอกแล้วนี่นะ พยายามดูให้ดีด้วย โอเค ก็ไลน์นี้น่าจะจบแค่นี้แหละ เอ้ยไม่ใช่คลิปนี้ดิ โอเคครับก็จะชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าขาดตกบกพร่องอะไรสอบถามได้นะหรือบอกอะไรได้นะครับ ผมจะได้พิมพ์ตอบให้ ส่วนนี้ขอไปก่อนครับเจอกันครับ